อันนี้เป็นหัวเกียร์ ตัดหญ้านะครับหัวเกียร์ตัดหญ้าที่เอ่อ เอาไปทำ สกีตัดหญ้านะครับหรือว่า รถตัดหญ้าสี่ล้อนะครับแบบรถเข็นนะครับ มีมูเล่นะฮะมูเล่ ขนาด ถ้าวัดจาก ร่อง ร่องร่องข้างในนะครับขนาดสี่นิ้วนะครับ ถ้าขอบนอกก็ห้า ห้านิ้วครึ่งนะครับ ระยะความยาวของแกนตรงนี้นะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับ ครับ จากมูเล่นะครับขอบมูเล่ถึงฐานตรงนี้นะครับระยะตรงนี้สามนิ้วนะครับสามนิ้ว ตรงนี้มีเกลียว เกลียวใส่ใบมีดนะครับขนาด สิบห้ามิลนะครับ สิบห้ามิล นะครับสิบห้ามิลนะครับ ระยะระหว่างรูนะครับ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบหกนะครับแปดสิบหกมิลนะครับ ถ้า รูตรงข้ามนะครับ ตรงข้าม ร้อยยี่สิบห้ามิลนะครับอ่ารูร้อยยี่สิบห้ามิลนะครับ ตรงนี้เป็นหัวเอาไป แปลงเป็นหัวตัดหญ้านะครับหัวตัดหญ้า โอเคครับ นี่วันนี้มาแนะนำสินค้าใหม่ๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเคนะครับเป็น ตัวนี้เป็นร่อง วี นะครับร่อง วี โอเคนะครับ